คนเมืองหนาวหัวอะไรเนี่ย
นะ มันเผา
ฮะ
มันเผา
แมนตี
จักแล้วถามผู้ออกมาด้วยมันมันน่ะ
มันอีหยังแม่
ก้อยก้อย
กอย เขาเอาไปใส่เฮ็ดหยัง
ใส่ กับเอามาแช่แล้วก็กินหนึ่งใส่กล้วยใส่น้ำตาลก็แซ่บ
อืม
เฮีย
อืม
เฮียออกมาไป
โอ้หัวใหญ่งามว่ะ
โอ้ ก่อยอีหยังไรแม่
กล้วยข้าวเจ้า
แต่พระเจ้าเป็นใบอยู่
เจ้าข้าวเหนียวจักอันใดจักอันสีใดก็ย้ายสี
เจ้าเหลียงเหนียวขาว
เจ้าเลี้ยงเหนียวขาว
เออ
เออ
ส่งขามเล้าวหมดแล้วบัดนี้ลูกมันก่อย
อย่าโยนแห้งอย่าโยนแห้งปานนั้นลูก ที่ซ้ำ
โอ้แต่หนักด้วย
มาในเทศชุ่มนั่นเนาะ
โลละร้อยครับโลละร้อย
โลละหกสิบบาทละพูดแล้ว
โลโลละร้อยเนาะค่าเบียร์
เออ อันน่ะเทศซุ้มนั่นโน่นน่ะซุ้ม ถุงปุ๋ยเก่าซุ้มหาหมด
เดี๋ยว
อีหยังแม่เขาเอิ้นอีหยัง
ฮะ
ก้อย
เดี๋ยวมึงรู้
ก้อย
ก้อย
นี่ล่ะที่เข้าเจ้าเฮ็ดไปใส่ข้าวสาก
ฮะ
โอ้ยายโยนออกมาทางนี้เอาไปทางพุ่น
เอาเดี๋ยวเทออกก้อนก็จัดให้นะ หัวก้อย
เออ
มันก็เป็นสิ
เออพอดีแต่ตัดหัวมันออก
มันกินได้ป่ะไรแม่
ได้เอามามานี่มันสิขาดใส่
ฮะ หัวก้อยก้อยยัง
อืม ข้าวเจ้าข้าวเหนียวจักอันใดผู้เจ้าอันใดผู้เหนียวไป
เจ้าคนเดียว อ้าวบาทนี่ เดี๋ยวว่ามันมันเผา <laughs> นะ เอาจากหัวป่ะครับ มันเผา
นี่ละหัวคนที่แหละ ตอนซุ่มอยู่คุณ ที่ได้ล้างรถเลยนี่เนาะ
หรือล่างค่ะ
ก็ซื้อๆซะ
ล่างออกหลายมัน